สวัสดีค่ะ P Plus 89 Thailand ฝากกดติดตามช่องทิปด้วยนะคะ ทิปจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ และคลิปนี้นะคะ ทิปจะมาแนะนำวิธีในการสมัครโปรเน็ต AIS ซึ่งเป็นโปรเน็ตที่มีราคาถูกมากๆนะคะ ราคาเพียง 7 บาทเท่านั้น และโปรเน็ตนี้นะคะเป็นเน็ตเต็มสปีดอยู่ที่7 กิกะไบต์ราคา 7 บาทต่อ 7 วันนะคะ เรามาดูเงื่อนไขในการสมัครโปรนี้กันนะคะ สมัครได้ทั้งซิมใหม่และก็ซิมเก่าที่เป็นระบบเติมเงิน และก็สมัครได้ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2565 นี้เท่านั้นนะคะ และก็สามารถสมัครได้เฉพาะวันอังคาร วันพุธ และก็วันพฤหัสนะคะซึ่งในเดือนมีนาคม 2565 นี้นะคะ จะสมัครได้อีกทีก็คือวันนี้นะคะ วันอังคารที่ 29 และก็วันพรุ่งนี้วันพุธที่ 30 และก็วันพฤหัสที่ 31 มีนาคม 2565 นี้นะคะ สมัครได้ทั้ง 3 วันเลยนะคะ ก่อนที่จะสิ้นเดือนนะคะ และก็ยังสามารถสมัครได้ถึงเที่ยงคืนของวันที่ 31 มีนาคม 2565 นะคะต่อมาเรามาดูรายละเอียดของโปรนี้กันนะคะ เราจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่แบบเต็มสปีดนะคะ ตามศักยภาพที่สมาร์ทโฟนของเรารับได้เลยนะคะ ซึ่งความเร็วเน็ตจะไม่ต่ำกว่า 10 เมกแน่นอนนะคะ และความเร็วเน็ตที่เราได้ใช้นะคะ จะจำกัดปริมาณอยู่ที่7 กิกะไบต์เท่านั้นนะคะ และเราก็จะได้เล่นเน็ตแบบต่อเนื่องแบบไม่ลดสปีดจนครบปริมาณ7 กิกะไบต์นะคะจากนั้นนะคะหลังจากที่ครบปริมาณ7 กิกะไบต์แล้วความเร็วเน็ตก็จะลดลงตามแพ็กเกจหลักของเรานะคะ นั่นหมายความว่าถ้าเราใช้งานครบ7 กิกะไบต์แล้วนะคะ ก็จะมีการคิดค่าบริการเพิ่ม หรือมีการหักเงินเพิ่มนั่นเองนะคะ ซึ่งเงินที่โดนหักก็จะหักตามแพ็กเกจหลักของเรานะคะ สรุปก็คือถ้าเราใช้งานครบปริมาณ7 กิกะไบต์แล้วนะคะจะมีการหักเงินเพิ่มนะคะ และก็จะหักเงินเพิ่มตามแพ็กเกจหลักของเรานะคะ รายละเอียดต่อมานะคะ ระยะเวลาในการใช้งาน 7 วันหรือ 1 สัปดาห์ รายละเอียดต่อมานะคะ ราคารวมภาษีจะอยู่ที่ 7 บาทต่อครั้งต่อ 7 วัน รายละเอียดต่อมานะคะ โปรนี้นะคะเป็นการสมัครรายครั้งต่อครั้งไม่ต่ออายุอัตโนมัติต่อมาวิธีในการสมัครนะคะ สามารถเข้าไปสมัครได้ที่แอป My AIS และก็แอป Line นะคะ และจะต้องจ่ายค่าบริการด้วย Rabbit Line Pay เท่านั้นนะคะ เราไปดูวิธีในการสมัครในแอป My AIS กันนะคะ วิธีที่ 1 นะคะ ให้เราเข้าไปที่แอป My AIS นะคะ ต่อมาให้เราเลือกแพ็กเกจเสริมอินเทอร์เน็ต ต่อมานะคะให้เราเลือก Fast Package และก็เลือกราคาที่เราต้องการนะคะ จะมี 7 บาทกับ 15 บาทนะคะ จากนั้นนะคะจะมีหน้าต่างรายละเอียดของแพ็กเกจขึ้นมา ให้เรากดยืนยันนะคะ จากนั้นนะคะเลือกจ่ายด้วย Rabbit Line Pay จากนั้นกดยืนยันนะคะ ก็คือโปรนี้นะคะจะไม่สามารถจ่ายด้วยเบอร์มือถือนะคะ เราจะต้องจ่ายด้วยระบบ Rabbit Line Pay นะคะ ต่อมานะคะขั้นตอนที่ 6 นะคะ ให้เราเช็คแพ็กเกจให้เรียบร้อยนะคะ และก็เลือกการชำระเงินเป็นกระเป๋าเงินจาก Rabbit Line Pay จากนั้นกดชำระเงินนะคะ ต่อมานะคะ ขั้นตอนที่ 7 ให้เราเช็ครายละเอียดอีกทีนะคะ และก็เช็คจำนวนเงินแพ็กเกจ จากนั้นเลือกชำระเงินนะคะ ต่อมาขั้นตอนที่ 8 ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ให้เราเช็ครายละเอียดแพ็กเกจให้ถูกต้อง จากนั้นกดสำเร็จนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ